สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel นะคะ วันนี้อาจารย์ดิฉันเองเนี่ยแหละค่ะ <laughs> อาจารย์ณัฐพัฒน์หินอ่านใจนะคะ วันนี้ได้มารับเกียรติมาเป็นพิธีกรรับเชิญนะคะ แล้วก็ได้เชิญอาจารย์ที่แบบบอกได้เลยว่าเป็นตัวพ่อของวงการ <laughs> การการพยากรณ์นะคะ คือหาตัวจับยากมากมาให้ได้แค่ปีละครั้งเท่านั้นนะคะ อาจารย์สุรยุทธ์วุฒิภานะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ต้องบอกว่าเป็นอาจารย์ของตัวของอาจารย์อีกทีนึงนะคะ
ครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ครับผม
ถ้าเอ่ยชื่ออาจารย์สุรยุทธ์เนี่ยหลายคนก็แบบเอ๊ะคุ้นๆแต่ถ้าเอ่ยชื่อนี้นะ หลายคนที่อยู่ในวงการดูดวงนะ จะต้องอ๋ออาจารย์ท่านนี้นี่เอง อาจารย์หรรษาพยากรณ์นะคะ
ครับ
อันนี้นะคะใช่
<chuckles> ครับผม ครับ
อาจารย์วันนี้อาจารย์จะมาสอนเปิดสอนเบอร์โทรจักรราศีซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยได้ยินเรื่องเบอร์โทรเนี่ยไม่แปลกแต่เบอร์โทรจักรราศีเนี่ยมันเป็นยังไงคะอาจารย์
ครับผม ครับผม ครับ เบอร์โทรจักรราศี เอาอันดับแรกก่อนคำว่าเบอร์โทรเนี่ย
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์เนี่ยทุกท่านเนี่ย มีติดตัวกันทุกคนละ
ค่ะ
ทีนี้เราก็หารหัสในเบอร์โทรของเราเนี่ย
ค่ะ
ว่ามันมาสัมพันธ์อยู่ในราศีจักรเนี่ย เบอร์ของคุณเนี่ยมาสัมพันธ์อยู่ในราศีจักรของคุณนะ
อ่า
เราก็ต้องมาหารหัส
ค่ะ
นะฮะ โดยการหารหัสจากหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ไปสัมพันธ์กับราศีจักร
ค่ะ
แล้วเราก็จะรู้ว่าสมมติคุณเป็นคนราศีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ราศีเมษ ราศีพฤษภต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เบอร์ที่เราได้มาเนี่ยมาสัมพันธ์กับดวงเราเนี่ยเป็นอะไรแกะดู
อืม
ส่งเสริมทางการเงินไหม ส่งเสริมทางการงานไหม
ค่ะ
แล้วมันสามารถนำไปประยุกต์ในการที่จะหาเบอร์ที่เหมาะสมกับ
ค่ะ
ตัวชะตาหรือตัวท่านเนี่ย เพื่อเป็นการเสริมให้มีพลังในการขับเคลื่อน เพราะว่าโดยธรรมชาติเนี่ยเบอร์โทรก็คือดวงดาว
ค่ะ ค่ะ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าเดี๋ยวนี้บางคนเนี่ยพกที สามสี่ เบอร์
อ่าใช่
มันเป็น มันเป็นเรื่องที่
ค่ะเสริมกัน
ใช่ บางคนเบอร์แรกเอาไว้โทรทำงาน
ค่ะ
เบอร์ที่สองไว้โทรธุรกิจ เบอร์ที่สามโทรหา
คนรักคนรักคนรัก
คนรักที่หนึ่ง คนรักที่สอง <chuckles> คนรักที่หนึ่ง คนรักที่สอง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้วางแผนได้ถูกว่า
<laughs> ค่ะ
คุณจะได้
โดนจับได้ไหม
หมายเลขอะไรที่เหมาะ
อืมค่ะ
คือส่วนใหญ่เนี่ยพลังงานตอนนี้เรารู้กันอยู่แล้วว่าพลังงานธรรมชาติที่เป็นกระแสในช่วง
ค่ะ
สามสิบ ปีหลังนี้มาเนี่ยก็คือรหัส
ค่ะ อืม
หมายเลขต่างๆ
นะ
ครับ
อ๋อ ก็จริงๆแล้วคือถ้าสมมุติว่าคนที่สนใจมาเรียนวิชาเนี้ยเอาเป็นคนที่แบบไม่มีพื้นฐานอะไรเกี่ยวกับตัวเลขเลยไม่มีพื้นฐานอะไรเกี่ยวกับพวกราศีจักรราศีอะไรอะไรเงี้ยมาเรียนได้ไหมอาจารย์
ครับ อ๋อครับผม ครับ จริงๆมาเรียนได้เลยครับ เพราะว่าการสอนก่อนจะเข้าระบบเนี่ยเรามีทางเลือก
ค่ะ ค่ะ
ให้ท่านอยู่แล้วว่าจะสอนในพื้นฐานของการถอดรหัสจากเบอร์
ค่ะ
เบอร์ว่า
อ๋อ
หมวดหมายเลขเนี่ยเราสามารถถอดมาได้ว่าถ้าคุณอย่างน้อยๆพื้นฐานคุณจะรู้ว่าการเรียงลำดับหมายเลขเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พื้นฐานคุณได้แน่ๆว่า คุณจะสร้างโมเดลของเบอร์คุณยังไง
ค่ะ
คุณจะเลือกอะไร
อ๋อ
อันเนี้ยอันนี้เป็นเป็นเดือนแรกที่เราจะสอนนะ
ค่ะ
เพื่อที่ให้สำหรับท่านที่ยังไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยได้ได้เข้าใจในธรรมชาติของหมายเลขของท่าน ส่วนเดือนที่สองเนี่ยเราก็จะเริ่มให้ท่านเรียนรู้พื้นฐาน
ค่ะ
โดยพื้นฐานเนี่ยก็ไม่ได้ยาก
ไม่อยาก
มันก็จะเป็นภาษาง่ายๆ แต่ละราศีมันจะมีทั้งหมด สิบสอง ความหมายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นะตัวเราตัวเงินสังคมเห็นไหมเราจะพูดนะสังคมบ้าน
ค่ะสังคมค่ะ สุขภาพอ่าฮะ
ใช่ไหมบุตรบริวารคู่ครองทางไกลเนี่ยมันเป็นภาษาแบบไม่เชิงแบบจะเป็นทางโหราศาสตร์
ค่ะ ค่ะ คือเราฟังแล้วเราอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับให้เป็นภาษาแบบพื้นๆเพื่อให้คนที่เขาไม่รู้จักโหราศาสตร์เนี่ยเขาเข้าใจโดยธรรมชาติของภาษา
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เขาก็จะรู้สึกไม่ไม่เบื่อ
นี่หนูเคลิ้มแล้วหนูฟังแล้วหนูแบบอยากจะเรียนแล้วอาจารย์ตอนเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการมาหนูน่าจะไม่ไหวอาจารย์อะไรเงี้ยแบบไม่ไหวนี่คือตื่นมาเรียนไม่ไหวอะไรเงี้ยแต่ฟังเริ่มเคลิ้มแล้วอีกสักนิดนึงอาจารย์อีกสักนิดนึงหนูเคลิ้มแล้วก็คือหลักสูตรของอาจารย์เนี่ยคือสองเดือน
เคลิ้มไหม เคลิ้ม อ๋อครับ ครับ ครับผม สองเดือนครับ
สองเดือนก็คือสองพันบาทต่อเดือน
ใช่ครับ
แล้วก็เรียนเนี่ยเรียนวันเสาร์
เรียนวันเสาร์ครับ
เริ่มตั้งแต่วันที่ห้าตุลาคมถึงยี่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
ครับ พฤศจิกายนครับผม ครับผม
เวลาเรียนคือแบบเวลากำลังดีเลยเนาะสิบโมงถึงเที่ยงอ่าสิบโมงถึงเที่ยง
ครับผม ใช่ เวลาสบายๆมีออนไลน์ให้ท่านด้วยนะท่านที่อยู่ไกล
อาจารย์มีสอนออนไลน์ด้วย มีออนไลน์ด้วยค่ะ ค่ะ
ต่างจังหวัดต่างป้ระเทศนี่สามารถเรียนได้ครับเพราะว่าคุณได้เปรียบคุณดูย้อนหลังได้ทุกคนละฮะที่เข้ามาเรียนเนี่ยคุณสามารถได้ทบทวนไปในตัวด้วยเนาะ
มาไม่ได นะคะ อ่ะค่ะ อืม
แล้วยุคนี้เป็นยุคที่เนาะ
นะต้องมูนะ
ระบบ สื่อสารดีมาก
ใช่ก็จริงๆแล้วนะเป็นวิชาที่ดีมากเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยอะถ้าคุณไม่ได้เอาไปใช้ในเรื่องของการแบบว่าดูเบอร์ให้คนอื่นอ่ะคุณเอาไปจัดเบอร์ให้กับตัวคุณเองคนในครอบครัวบุตรหลานบริวารคุณเองใช่ไหม
ครับ โอ้อันนี้อันนี้ใช่เลยอันนี้คราวที่แล้วเนี่ยมีลูกศิษย์ท่านหนึ่งที่เรียนน่ะ
ค่ะ
เอ่อเขาตั้งใจมากและเขาไปสร้างเบอร์
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากเขาซื้อเขาได้เบอร์มาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ชีวิตเขาดีขึ้น
ค่ะ
ได้ ได้ที่สิ่งที่ดีๆได้ซื้อรถใหม่ได้อะไรใหม่หน้าที่การงานอะไรต่างๆมันมีเอฟเฟกต์เกิดขึ้น
ใช่ไหม ค่ะ อ่ะ ใช่
นะทั้งนี้ทั้งนั้นเราเราเราต้องรู้จังหวะแล้วการเปลี่ยนเบอร์เนี่ย ผมจะแนะนำให้คุณทำบุญด้วย
ค่ะ ไม่ใช่อยู่ดีๆแบบเปลี่ยนเลยใช้เลยอันนี้คือมันมันยังไม่ได้ถูกต้องแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ามันต้องมีวิธี
ใช่ใช่ ใช่เดี๋ยวเราจะบอกคุณว่า เอ้ยปีเนี้ยถ้าคุณจะเปลี่ยนหรือคุณจะสร้างเปลี่ยนเนี่ยคุณควรจะใช้วันอะไรดีอ่าโดยธรรมชาติอะสิ่งที่อยู่ติดตัวเราเนี่ยมันมีพลังงานหมด
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ อ๋อ ยอดเยี่ยมอันนี้
นะมันมีหมายเลขมันมีพลังงานหมดเพราะนั้นคุณก็จะได้เข้าใจธรรมชาติด้วยว่าเบอร์ที่คุณใช้บอกบางท่านเริ่มเรียนปุ๊บโอ้โหเบอร์นี้ใช่เลยอาจารย์ผมเหนื่อยมากเงี้ยคุณไม่อยากเหนื่อยคุณก็หาอะไรที่มันเหมาะสมกับตัวคุณ
ค่ะ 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 อ๋อ อ่ะ ใช่
นะฮะ
โอ้ยดีมากอาจารย์มีผู้ชมทางบ้านทักมาในข้อความถามว่าอาจารย์ขาถ้าอย่างเงี้ยจะจัดเบอร์เพื่อคุมให้สามีเนี่ยหรือคนรักเนี่ยอยู่ในอานัตเนี่ยมันได้ไหมอาจารย์
<laughs> ถามว่าได้
ได้ใช่ไหม
นะแต่ก็เนาะ
มัน
สงสารเขาเหอะ
ไม่ก็คือแบบว่าเหมือนถ้าเราเป็นใหญ่อะทุกอย่างมันก็ดีหมดไงอาจารย์อันนี้ยกตัวอย่างไงอาจารย์
ฮะ อ๋อโอเค สมมุติว่าเราเราเราจะให้จริงๆมันต้อง
ค่ะ
balance ทั้งสองฝ่ายนะไม่ใช่ไม่ใช่เบอร์คุณเราก็ต้องมองเบอร์ของคุณผู้คุณผู้ชายหรือคู่ของเราด้วยว่า
อ่า balance ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
เขาเนี่ยในเบอร์ที่เขาใช้อยู่เนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องของบุคคลในครอบครัวไหม
ค่ะ อ๋อ
ความมีปฏิสัมพันธ์การเป็นมิตรภาพกับคนใกล้ชิดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราต้องมองให้เขาด้วยแล้วเราเองก็ต้องหาเบอร์ที่มันสร้างมิตรภาพให้เกิดในครอบครัวด้วย
อ๋อ
มันถึงจะเป็นสิ่งที่ควบคู่กันไปใช่ไม่ใช่เราดีอันเดียวแต่ของเขาไม่ดีแล้วเราเปลี่ยนของเราคนเดียวเนี่ยมันก็จะไม่ไม่
มันถึงจะแบบอ่า ไม่ได้ มันไม่ balance กันเนาะอ๋อ
ไม่ cover ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเราต้อง
โอเค
เขาเรียกว่าผสานกัน
จริงๆอ่ะมันทำได้แต่อยากให้มาเรียนเพราะว่าถ้ามาเรียนแล้วคุณจะรู้เลยว่าจริงๆเรื่องความรักเนี่ยถามว่ามันดีไหมมันดีแต่จริงๆอ่ะมันต้องนอกจากความรักการดูแลการเอาใจใส่หรือว่าในเรื่องของการช่วยกันทำมาหากินอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
เบอร์พวกเนี้ยมันลงรายละเอียดตรงนั้นได้
ใช่ครับยิ่งเบอร์บางท่านเนี่ยเสริมเสน่ห์โดยเบอร์อ่าสมมตินะ
ค่ะ อ่า โอ้นี่อยากลงเรียนเลยค่ะตรงนี้
เสริมเสริมเสริมเสน่ห์โดยเบอร์เบอร์เนี้ยเวลาคุณใช้
<laughs> ค่ะ
ใช้ติดต่องานบางคนเนี่ยเป็นเซลล์เป็นพนักงานที่ต้องคอยติดต่อลูกค้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณอาจจะใช้ทฤษฎีอันเนี้ย
ค่ะ
ไป ไปลองใช้กับ หมวดของงานของคุณ
อืม
เบอร์เนี้ยคุณใช้โทรคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่คุณควรจะหาเลขอะไรที่มันเออเหมาะกับ
ค่ะ เนาะผู้ใหญ่เมตตา
ใช่ไหม เออว่าเบอร์นี้เอาไว้ติดต่อลูกค้าอย่างเงี้ย
ค่ะลูกค้าคุยแล้วโอเคตกล่งเลยค่ะอะไรอย่างงี้อ๋อ
ใช ใช่แล้วที่สำคัญเนี่ยบางทีก่อนที่เราจะเปลี่ยนเบอร์เนี่ย
ค่ะ
เราต้องรู้ base พื้นฐานอาชีพการงานเราด้วย
อาอันนี้คือสำคัญ
สำคัญนะไม่ใช่อยู่ๆคุณเปลี่ยนโดยที่คุณไม่ได้มองอยากได้งี้แต่คุณต้องรู้พื้นฐานด้วยว่าคุณทำงานอะไร
ค่ะ ตัวเลขมันสัมพันธ์กันไหม
เพราะอะไรรู้ไหมว่าเพราะเบอร์พวกเนี้ยถ้าเราสังเกตเนี่ยมันจะมีพลังงาน
ค่ะ ค่ะ
ขณะที่เราทำหน้าที่เหมือนเหมือนสมัยคุณแม่เนี่ย
ค่ะ
คุณแม่เป็นระดับผู้บริหารบริษัทเป็นผู้จัดการเป็นหัวหน้าแผนกเบอร์นั้นอ่ะโอ้โหเสริมตำแหน่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าพอคุณแม่เกษียณปั้ง เบอร์นั้นมันหมด
คือไม่ได้ทำอาชีพนั้นแล้วไง
ใช่เบอร์นั้นหมดคุณเชื่อไหมเบอร์นั้นอ่ะส่งให้คุณลูก
ค่ะ อ๋อ
ไปส่งพลังงานให้ลูกลูกมีตำแหน่งอีก
ค่ะ อ๋อ
ทีนี้ก็อยู่ว่าลูกสู้ป่ะ
อา
อ่าลูกลูกลูกมีพื้นฐานอุปนิสัยคล้ายแม่ไหมเป็นคนลุยงานไหมมันก็จะเสริมเพราะนั้นเบอร์มันมีวาระของมัน
ค่ะ ค่ะ อา
ใช่คุณเกษียณแล้วคุณไม่จำเป็นต้องเหนื่อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คุณอาจจะสมมุติว่าอ่ะคุณสนใจมาเรียนเนี่ยคุณเกษียณแล้วคุณอยากจะเป็นนักพยากรณ์อ่าเข้าทางคุณเกษียณแล้วคุณจะไม่เหงา
ค่ะ ค่ะอา เข้าทาง ไม่เหงา
เพราะคนเราเวลาเกษียณเนี่ยอยากมีเพื่อนคุย
ค่ะ อะ
จริงไหมเพราะฉะนั้นท่านที่อยู่ในวัยที่อาจจะอยากจะหาอะไรพิเศษทำอยากจะมีรายได้หรืออาจจะเป็นความสุขที่คุณเราไม่ได้พูดถึงเรื่องของรายได้หรอกแต่มันเป็นความสุขในวัยเกษียณเพราะบางท่านเนี่ย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
มีเงินบำนาญที่มีใช้จ่ายมีอะไรมีความสุขอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านมีคือประสบการณ์ชีวิตที่สุดยอดของท่านแต่ละคน
ถูกค่ะ
ท่านก็จะใช้ประสบการณ์เนี่ยไปบอกกล่าวไปเล่าแล้วก็เอาสิ่งที่มีประโยชน์เหล่านี้ไปแนะนำมันเป็นประโยชน์ทั้งตัวท่านเองแล้วก็ผู้ที่เข้ามาด้วยนั่นเอง
ใช่ ค่ะ ค่ะ จะบอกว่าอันเนี้ยประสบการณ์ตรงอะนะคะทุกวันนี้ที่เจอก็คือจะมีเพื่อนที่สนิทกันค่ะประมาณสามสิบปีแล้วเขาใช้เบอร์คือก็พอรู้ว่าแบบตัวเลขมันไม่ดีเขาเป็นโรคหลายโรคมากแล้วก็แบบเหมือนแนะนำมาเปลี่ยนเถอะอะไรเงี้ยอาจารย์หนูเชื่อคำหนึ่งว่าเจ้ากรรมนายเวรไม่ปล่อยกับคนที่แบบเสียดายเจ้ากรรมนายเวรเนาะเขาก็ยังใช้เบอร์นี้อยู่
อืม โอ้
จริงๆ หนูเลยเชื่อในเรื่องของอิทธิพลของตัวเลขกับเบอร์โทรมากเลยนะ ฉะนั้นใครสนใจนะคะ แนะนำเลยค่ะ หลักสูตร สอง เดือนเท่านั้น สอง เดือนเนี่ยสามารถเอาไปประกอบอาชีพได้เลย แต่เหนืออื่นใดนะ เอาไปจัดให้ตัวเองให้คนรักให้คนในครอบครัวสุขภาพคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ไม่ดี
ใช่ ไปปรับให้กับตัวเอง ใช่
เอาไปใช้เบอร์ตรงเนี้ยให้เขามันช่วยได้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ สิ่งหนึ่งที่ที่บอกนิดนึงเนาะ
มันเสริมได้ ค่ะ
คนที่ใช้มือเบอร์มานานๆ มันจะมีตัวแปรหนึ่งคือการยึดติด
ค่ะ ค่ะ ใช่ไหมอาจารย์
ผมเคยผ่านณจุดจุดนั้นมาเบอร์นี้ใช้มาทั้งหมด
อ่า
สิบหก ปี
โอ
ผูกพัน
้ ค่ะ
ผูกพันกับมันแบบเหมือนกับว่า
คือหนึ่งในชีวิตเรา
ไม่อยากเปลี่ยน ทั้งๆที่เบอร์เนี้ยหลายๆคนอาจจะคือ
ค่ะ
เราก็รู้มันไม่ดีนะ แต่ตรงเนี้ย
ค่ะ เราผูกพันอะ
ใช่ แต่ผมเชื่ออย่างนี้ว่าเมื่อคุณมาเรียนเนี่ย
ค่ะ
เมื่อคุณรู้คุณอาจจะปล่อยวางและเปลี่ยนให้กับชีวิตคุณได้
เปลี่ยน อ่า
นะ เขาบอกว่าเคยได้ยินใช่ไหมเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน
ค่ะ อ๋
มาเรียนกับเราเปลี่ยนเบอร์โทรชีวิต
อ เปลี่ยน ยอดเยี่ยม
เปลี่ยนนั่นเอง
อยากแนะนำเห็นไหม
ใช
นี่แค่นี้นะ
่
จากตอนแรกลังเลลังเล นี่เริ่มไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ถ้าคุยต่อนี่สงสัย สงสัยต้องตื่นแต่เช้ามานะคะ
<laughs>
หลักสูตรสอง
เออ
เดือนนะคะ
สองเดือนครับ ครับผม
สองพันบาทนะคะ เริ่มเรียนตั้งแต่วันที่
ครับผม
ห้า ตุลา แล้วก็ถึงวันที่ยี่สิบสาม
ครับ
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับเวลา
เวลาค่ะอาจารย์
สิบโมงเช้าถึงเที่ยงครับ
ถึงเที่ยงนะคะ เที่ยงตรงนี่อาจารย์เป๊ะ
ครับผม
อาจารย์มงคลเป๊ะตรงเวลามาก
เป๊ะเลยครับ แน่นอนครับ <laughs> มีแถมให้
นะคะ
มีแถมให้เออ
มีแถมมีแถมให้นะคะถ้าใครสนใจนะคะ
มีแถมให้
ก็ติดต่อมาที่เพจของสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์
ใช่ครับ
หรือโทรเข้ามาก็ได้ค่ะ มีเจ้าหน้าที่คอยรับสายนะคะ ก็คือศูนย์
ครับ
สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ตอนนี้นะคะ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ของเรานะคะ มีนักพยากรณ์นะคะ หมุนเวียนมานั่งดูดวงกันด้านหน้านะคะด้วยค่าพยากรณ์พิเศษมากอาจารย์
อืมครับ
สามร้อย บาทแล้วค่าดูของอาจารย์แต่ละท่านปกติราคานี้ไม่ได้
โหดีมาก
แต่อันเนี้ยก็คือพิเศษสำหรับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นะคะ โทรมาได้เลยค่ะ
ครับ
อยากรู้วันนี้อาจารย์ท่านไหนเข้ามาโทรมาสอบถามได้ เจ็ด วันมีนักพยากรณ์ สิบสี่ ท่าน นี่หมุนเวียนกันมานะคะ ลองดูแล้วแม่นทุกท่านกล้าการันตีให้นะคะ แล้วก็ของอาจารย์เนี่ยเรียนจบเนี่ยมีใบประกาศจากทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติให้
เป็นเกียรติบัตร
แล้ว พิเศษมากเรียนกับอาจารย์ ถ้าสมมติอาจารย์ยังไม่มีอาชีพยังไม่รู้จะทำงานที่ไหน อาจารย์สามารถผลักดันได้ นี่อยากให้มาเรียนกับอาจารย์จริงๆนะคะ
โอเคครับ
วันนี้นะคะ ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยแล้วก็ขอบคุณผู้ชมทางบ้านฝากวิชานี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ